สวัสดีครับนะวันนี้เราอยู่ที่คลองไอเคนะครับกว่าจะได้ที่ลง มาถึงแต่แปดโมงนี่หมายเสาไฟล้มหมายเด็ด ไม่เคยได้ลงสักวันครับวันนี้มาถึงเช้า เลยมีที่ลงได้ เฮ้ยเฮ้ยนักกี้ทำอะไร โอ้โหนักกี้วัดป่าลอยกำลังเปิดคลิปเลยครับนักกี้หันมาดูกล้องหน่อยกำลังเปิดคลิปเลย ใน คันเกือบตกน้ำเลย สุดยอดไหนนักกี้ลองดูดิลองวางดิวางค่ะ วางปลาหน่อย สุดยอดครับกำลังเปิดคลิปเลยครับ นี่หมายเสาไฟล้มเรากว่าจะลงกันได้เราตามกันมาหลายวันมาก ถ้านานาดูย้อนหลังจะเห็นคลิปใน อี พี นะครับ ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องเลยวุ่นวายไปหมด ดูผักตบเยอะมากเยอะมากวันนี้ดู เต็มไปหมดเลยครับผักตบ เดี๋ยวเก็บคันสูงเดี๋ยววัดคันเดี๋ยวเก็บมั่วไปหมดนี่ เราเพิ่งมาถึงนะครับผลงานวันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องเลย เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องให้นานาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปตามดูกันเพิ่งมาถึง คลองไอเค ไป
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am.
But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
ตัวเล็กมันสอดยุบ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 อยู่ ไม่กอหักตัวก่อน แล้วปล่อยหย่อนก็ไม่เหลือนี่ไง โดนผลักหรือเปล่า โดนกูหรือเปล่าเนี่ย
ขาโดนขาเมื่อกี้ขาโดนตอนลุกขึ้นเตะเต็มคันเลย
เนี่ยลอยอยู่เนี่ย
รอบแรกอะขาโดน แต่รอบเมื่อกี้ปลา รอบแรกขาเมื่อกี้เตะปุ๊บกระเด็นเลยไซส์แค่นี้กินเลย
หืม
ไม่กอหาก่อน
ไม่กอมันยังอยู่ มันยังไม่อยู่ตอนกูวัดอ่ะ มีซ้ายด้วยไหม
ก็ผู้หญิงปะ
ไม่เห็นปากแดงเลย
นี่ดูตะเพียนสิ นี่ตะเพียนไซส์สวยนะครับ หล่นหล่นผมว่าหล่น นี่ตะเพียนตะเพียนมาแล้ว
มาหลายตัวแล้วครับ
ออกมาหลายตัวแล้วครับสุดยอด บรรยากาศครับ ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่า
หาตัวก่อน ผมอยู่ใกล้ๆเฮีย
ไม่อยู่
เราปล่อยได้ไหม
เอาละครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแป๊บหนึ่ง เที่ยงแล้วนะครับ หมดน้ำเช้าแล้ว เริ่มเงียบแล้วครับ กินห่าง เราจะเอาพี่โบกันให้ได้สักยี่สิบตัว
พาไปดูด้วยน้ำเช้าได้ได้ได้ขนาดไหน
เดี๋ยวค่อยดูครับ เดี๋ยวผมส่งผลงานตอนจบ ยังครับ ไปครับ โดนปะเนี่ย มองไม่เห็น โดนโดนยกยกแค่ใบแรกกันพี่ โดนแค่ใบแรกใบเดียว
มองเหมือนจะมองเห็นนะผมอะ
นี่คันนี้ไม่โดน
ไม่ได้
มันโดนผักตบมันเนี่ย
ดูไงวะ
ดูดิเนี่ยโดนเนี่ยคันนึงเนี่ย
อ๋อ
ผมว่าไม่พ้นผักตบ
โอ้เนี่ยปกติแล้วนั่งรอเห็นปะปกติแล้วนั่งรอ
เด็ดง้างเนี่ยเฮ้ยคันไหนสั่นคันเนี้ย
เรื่องนี้ใหญ่ด้วย
ใหญ่ใหญ่ ไม่ใหญ่ใช่ไหม
มึงให้
โอ้ยใหญ่ใหญ่เลย
ใหญ่อะเนี่ยมันใหญ่บ้าเลย
เอาอย่างไรนะ สุดยอด
โอ้ยมันเริ่มใหญ่เลย เฮ้ยมันใช่
ดีวะ
ผมต้องกินหย่อนนี้
เออทำไมตรงนี้ตรงนี้ชอบกินหย่อนเนาะเห็นหลายรอบแล้ว มันกินวิ่งย้อนมั้ง
ไม่มันดึงแรงเว้ย ดึงแบบดึงออกจากหัวออกจากหลุมเลย
เอาจะวิ่งไหม เอาไหม
ดูดูไซส์ก่อน ไม่น่าใหญ่
ไม่ใหญ่ มันก็ใช้กำลังสวยอยู่
เฮ้ยโยกเลยเว้ย มันกินได้ไงไม่ตายเลย ไม่หรอ
มันผ่านตั้งนานแล้วตอบผม ไม่มีสายหรอกขึ้นไป
เนี่ยมีไซส์มันจะกินเบาเห็นไหม โอเคป่ะ
เอาดู สุดยอดครับนี่ปลาทูครับปลาทู โคตรแจ๋วมีสองตาติดสองตาเลย
นี่
เยี่ยม
เป็นอ่างนะเฮ้ยมัดมัด ไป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 
อันนี้อะไรกูไม่ทันแล้วเนี่ย ปลาไม่กด
ปลามันเข้ามันมาเป็นฝูงอะ
ปลาไม่กดเลย
แต่ถ้าเป็น
ไม่อยู่
ถ้าเป็นอ่างเนี่ยต้องเก็บอะเหลือสามพันอะเป็นอ่างไม่ใช่คลอง ทันไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มัน ไม่อยู่ไม่อยู่ฝูงฝูงเด็กเข้าอ่ะ
ซ้าย เออฝูงเด็กเข้าสวยแล้ว
เต้าหู้อ่ะนึกออกใช่ไหมรถส่งเต้าหู้ใช่ไหมว่าชิชาฮาใช่โอ้โหพี่เป็นเป็นกระดิบอ่ะ
จะเห็นหรือเปล่ากูจะเอาลงเอาไอ้นี่ลงอยู่ที่ลุงขับเรือไหม
แล้วพอมันมาชนตรงนี้มันพูดแล้วความเสียงเบรกอ่ะ ตึ้ม
มันเห็นหรือเปล่ากล้องมันหันไปทางนี้
เนี่ยมันไม่อยากพัดตาเนี่ยแต่ว่ามันยกมา เฮ้ยไม่ไงเลยแต่ว่า โอ้ใช้สวยนะแบบเรียนเลยเรียนใช้ดีนะ
เข้าแล้ว
เอออยู่ไหน เออเออใช่ใช่
เราไปต่อไปต่อ
ไหน เออเมื่อกี้คุณ
แป๊บนึงปลากิน
เออใช่ใช่พี่เจแล้วอีกร้านนึงเหมือนร้านทุกอย่างยี่สิบใช่ไหมอีกฝั่งเนี่ย
เออมึงเห็นป้ายบ้านคลองตันปะ เออมันมีป้ายอยู่บ้านคลองตัน
เนี่ยมันจะขาดมันจะหลุดตอนนี้แหละปลา
เออ
ใช่ไหมเปิดกล้องดู พี่ตรงนั้นคนเยอะไหมร้าน อุปกรณ์ตกปลาคนนั่งเยอะไหม
ก็มีบ้างอยู่ครับ
เท่าไหร่
ไม่ไม่ถึงสิบสามสิบบาท มันต้องเสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์เยอะใช่ไหม
ตรง ไม่มีที่จอดแล้ว
ครับ
พี่ไอเคยไปตกหลังนิสสันไหมครับ
ยังไม่เคยไปเลย
ตรงนั้นก็คนเยอะอยู่นะเสาร์อาทิตย์
คนเยอะเหมือนกันอ๋อครับพี่
เป็นเป็นร้อยอ่ะ
โอ้โห
เป็นร้อยเลยเหรอ
มันมีที่จอดเยอะกว่านี้
วันไหนวันเสาร์อาทิตย์เลยนะ
ใช่ครับ
เป็นร้อยเลยเหรอ
เป็นร้อยครับ
ผมขับเข้ามาเห็นมันจอดรถได้อยู่เนี่ยแต่ไม่เคยลง
ได้ครับมันมันกว้างกว่าตรงนี้เยอะอยู่บางบางที่ก็จอดได้อย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ครับพี่
ครับ
กูรู้แล้วหน่อยหาได้เสริมไหมล่ะ วันเสาร์อาทิตย์อะ มาขายของในตรงนี้
งานตรงนี้
ที่ว่างเนี่ยอาจารย์ก็ขายของขาย
เฮ้ย หล่นหมดน้ำหล่นหมด
จับให้หน่อยจับให้หน่อย จับให้หน่อย
ไม่ทันหรอก
ปลาไม่ได้กิน ปลากิน
ปลามันตั้งไม่แน่น
โอ้โหหัวทิ่มเลยว่ะ หัวมันลงเลยเมื่อกี้เนี่ย ปลากินหรือยาวอ่ะ
บอกว่าน้ำ
ปลาอยู่เนี่ย เออ ปลากูเห็นคันกระตุกหัวมันลงอยู่ เออจิ๊กจักจิ๊กจักเลย เกี่ยวคันมาด้วยเหรอ กูเห็นคันมันงอก่อนจะตก แล้วก็บอกคันตกคันตก
นี่ไงคันตกตกตก โอ้ย ไอ้ เหี้ย เมื่อกี้เก็บน้ำขึ้นนี้ไม่ได้แดกนะเนี่ย
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
เว้ย โทรโทรเรียกพี่เขาดิ
โทรเรียกเข้ามา
ซื้อแก้วใหม่
โอเคน่าจะบอกอยู่แล้ว
เก็บน้ำลำไยขึ้นมากินกินกัน ตัวใหญ่อยู่
นี่มันไม่ตั้งให้มันดี
เก็บลำไยกิน เก็บลำไยกิน มาแล้วครับตะเพียนโบตะเพียนโบ
ใน
สุดยอดเดี๋ยวเทียบไปดูเดี๋ยวเทียบไปดู นี่ไง ตะเพียนโบครับตะเพียนโบ
โอ้ ยเอาเรื่อง
แจ้ว นี่ครับนักกี้มาแล้วไซโบไหนยกขึ้นให้ดูหน่อย ยกขึ้นสิยกขึ้นแนวนอน วัดวัดมือดิวัดมือดิ
เดี๋ยวนี้หลบดิ
สุดยอดครับไซโบมาแล้วหวานเจี๊ยบ ไปแล้วครับวันนี้กลับกันแล้วครับหมายเสาไฟล้ม กว่าจะลงได้หลายวันมาก วันนี้ว่างเลยลงเลยครับนักกี้เช่นเดิมมานี่ครับ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมครับ ส่งงานครับวันนี้ส่งงานนี้เท่ๆนี่สุดยอดเดี๋ยวตัวเล็กเราจะคัดไซส์ปล่อย ไปนะครับเอาแต่ตัวใหญ่กลับบ้านยอดครับเสาไฟล้มนี่แต่ตัวตายต้องกลับนะครับ มันตายแล้ว ผมปิดคลิปแล้วนะครับนักกี้ ผมจะกลับแล้วเนี่ยทำไมนักกี้ไม่กลับอีกอะ
ยังไม่ได้ยี่สกเลยอ่ะ
โอ้ตามหายี่สก
อุตส่าห์มานั่งตรงนี้เขาได้ยี่สกกันปูปามปูปามเลยยังไม่ได้สักตัวเลย
โคตรเศร้า เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไป
ผมหมัดเขาร้องจะกลับอย่างเดียวเลย
เออผมอยากกลับแล้วผมได้แล้วพอแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าผมไปที่ไหนยังไม่รู้เดี๋ยวนะไปตามดู กันนะครับว่าจะไปที่ไหน แล้วไปตามดูกันต่อ เดี๋ยวผมจะนั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งแหละค่อยกลับแต่ปิดคลิปก่อนนะมันมืดนักกี้ยังตามหายี่สกอยู่ แต่ถ้าอาจจะได้ไซส์สวยๆหรือมียี่สกเดี๋ยวจะลงให้น้าดูนะครับ ไปครับนี่นักกี้
เยี่ยพี่
เอาอะไรสองมือสองไม้สองมือเนี่ยปลาทูนะ
อืม
เขาห้ามจับปลาสองมือนะรู้เปล่าจับไม่ได้
นี่
นี่เป็นไง
นี่เหรอ
เออนี่แหละกำลัง